รายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพธิ์ชัย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด มีแหล่งเรียนรู้สกร.ระดับตำบล 9 แห่ง ศูนย์การเรียนชุมชน 2 แห่ง และบ้านหนังสือชุมชน 10 แห่ง มีบุคลากรจำนวน 20 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางปรารินา อาสาธง ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอโพธิ์ชัย สกร.ระดับอำเภอโพธิ์ชัย มุ่งจัดการศึกษาให้กับประชาชน ผู้ด้อยโอกาส ขาดโอกาส และพลาดโอกาส ที่อยู่นอกระบบโรงเรียน ให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมทั้งการจัดการศึกษาในรูปแบบต่างๆ เพื่อยกระดับการศึกษา และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีการจัดการศึกษา 3 รูปแบบดังนี้ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาลงทะเบียนเรียนระดับประถมศึกษา 95 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 854 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 1,193 คน รวม 2,142 คน ได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน 36 โครงการ เช่น โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนักศึกษา โครงการอบรมจิตอาสานักศึกษา เราทำความดีด้วยหัวใจ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาสังคมศึกษา โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาไทย เป็นต้น การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ จำนวน 5 หลักสูตร 10 กลุ่มอาชีพ ผู้เรียนจำนวน 110 คน หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นหวายเทียม หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก หลักสูตรการทอเสื่อกกลายขิด หลักสูตรการเพาะเห็ดนางฟ้า และหลักสูตรการทอผ้าลายสาเกต จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ จำนวน 5 หลักสูตร 58 กลุ่มอาชีพ ผู้เรียนจำนวน 348 คน หลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้า หลักสูตรการทำธุงใยแมงมุม หลักสูตรการถักพรมเช็ดเท้าจากห่วงถุงเท้า หลักสูตรการสานกระเบียนจากเส้นพลาสติก และหลักสูตรการทำเครื่องประดับ จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบ 1 อำเภอ 1 อาชีพ จำนวน 2 หลักสูตร 6 กลุ่มอาชีพ ผู้เรียนจำนวน 36 คน หลักสูตรการถักพรมเช็ดเท้าจากห่วงถุงเท้า และหลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้า จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย เสริมสร้างวินัยการจราจร โครงการพัฒนาทักษะชีวิต เสริมสร้างคุณค่า ด้านคุณธรรม จริยธรรม จิตอาสา จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม กิจกรรมการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะ โครงการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้งานดิจิทัลแพลตฟอร์ม ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และความฉลาดทางดิจิทัล 8 ด้าน การเรียนรู้ตลอดชีวิต การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้แก่ประชาชนในชุมชน ตามโครงการ นั่งที่ไหนอ่านที่นั่น จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร สาระน่ารู้ต่างๆ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage และ QR Code จัดกิจกรรมตามโครงการบ้านหนังสือชุมชน โดยนำหนังสือและวารสาร ให้บริการการอ่านสำหรับประชาชนในชุมชน รางวัลที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลและประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติ ตามประกาศสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด เรื่องผลการพิจารณาสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัล สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พ.ศ. 2567 ประเภทรางวัลเกียรติบัตรดีเด่น ติดต่อกัน 6 ปี ได้รับเกียรติบัตรเพื่อแสดงว่า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพธิ์ชัย เป็นหน่วยงานต้นแบบตามนโยบายอำเภอคุณธรรม และมาตรการธนาคารความดีของธรรมนูญอำเภอโพธิ์ชัย สกร.ระดับอำเภอโพธิ์ชัย มุ่งจัดการศึกษาให้กับประชาชน เพื่อยกระดับการศึกษา และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น สกร.ระดับอำเภอโพธิ์ชัย ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ